โคมสปอตไลท์ Force นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น สองร้อย วัตต์แต่สว่างเท่ากับ สามร้อย วัตต์นะครับ ความสว่างเขาเนี่ยสว่างสุดๆเลยครับ เป็นรุ่นที่สองที่สุดและความสว่างเขาสูงถึง สองหมื่นสองพัน ลูเมนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโคมสปอตไลท์ที่เอาไปใช้ส่องสถานที่กว้างๆนะครับ เช่นสนามฟุตบอล สนามกีฬา สนามบาส สนามเทนนิสเนี่ยรุ่นนี้เจ๋งมากนะครับ จัดว่าแรงสุดๆไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Lamptan นะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยเราเองนะครับ ทนมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่เคยมีแบรนด์ไหนครับที่เขียนว่าเขาใช้ได้ถึงสิบปีนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ถึงสิบปี และที่ผมชอบมากๆนะคือ วัสดุที่เข้ามาทำนะครับ เป็นวัสดุที่มีคุณภาพมากๆ อย่างเช่น อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเม็ดชิป เม็ดชิป แอล อี ดี เนี่ยนะครับ เป็นเม็ดชิปที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คือเวลาเพื่อนๆเลือกพวกโคมสปอตไลท์ แอล อี ดี เนี่ย หรือว่าหลอด แอล อี ดี ทั่วๆไปเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือเม็ดชิปนะครับ แสงเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแสงที่ออกมาสีขาวฟ้าๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเม็ดชิปของจีน ซึ่งมันจะทำให้เสียสายตานะครับ คือออกขาวฟ้า เม็ดชิปที่ดีนะครับ ควรจะออกขาวเหลือง ซึ่งของ Lamptan เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโคมรุ่นไหนๆนะครับ ก็จะใช้เม็ดชิปของญี่ปุ่น ซึ่งเปล่งแสงเต็มวัตต์ แล้วก็เม็ดชิปเนี่ย แสงจะมาเป็นแสงจะจะออกเป็นขาวเหลืองนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าเขา กินไฟน้อยมาก คือกินไฟแค่ สองร้อย วัตต์ แต่สว่างเท่ากับ สามร้อย วัตต์เนี่ย เพราะว่าทุกๆเม็ดชิปนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะว่าเขาจะครอบด้วยเลนนูนอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างและเพิ่มความกว้างของแสงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโคมที่ ไอ พี หกสิบห้า หรือว่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆโคม สปอตไลท์ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะเขียนว่ากันน้ำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีแล้ว Lamptan มีก็คือช่องระบายความชื้นหรือวาล์วระบายความชื้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โคมเปล่าๆนะครับ ถ้าเกิดไม่มีวาล์วระบายความชื้นเนี่ยฝนตกอะไรนะไม่เข้าก็จริงนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะสะสมละอองน้ำเราจะเห็นเลยนะว่าโคมที่ไม่มีเราวาล์วระบายความชื้นเนี่ยมันจะฝ้านะครับ มันทำให้เวลามีเปิดแสงเนี่ยแสงมันออกมาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มีวาล์วระบายความชื้นตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องระบายความชื้นทำให้จะไม่มีละอองน้ำมาเกาะบริเวณหน้าจอนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ไฟฟ้าไฟบ้านนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เวลาเราต่อนะครับเพื่อนๆครับ มันจะมีสายอยู่สามเส้นนะครับ มีเส้นสีฟ้า สีน้ำตาล และสีเหลืองเขียวนะครับ สีเหลืองเขียวเนี่ยเป็นสายกราวหรือสายดินนะครับ ถ้าเพื่อนบ้าน ถ้าบ้านเราไม่มีไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องไปใช้มัน เกาะแค่ ฟ้าน้ำตาลแค่นี้พอสองเส้น สลับกันได้นะครับ ยังไงก็ติดนะครับ สายไฟที่เขาใช้เนี่ยเป็นสายที่ได้มาตรฐานมากนะครับ เป็นหัวทองเหลืองแท้นะครับ แล้วก็สายนี้เป็นสายทองแดงแท้เส้นใหญ่นะครับ รับไฟได้ รับกระแสไฟได้เยอะ ตัวโคมนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สามสิบ ประมาณ สามสิบคูณสามสิบแปด นะครับ น้ำหนักกำลังดีเลยนะ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไป ตรงนี้มีขานะ สามารถยึดติดได้เลยนะครับ เหมาะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบไฟให้ดูนะครับอ่ะตัวนี้ผมเสียบไว้เรียบร้อยแล้ว สองหมื่นสองพัน ลูเมนเนี่ย เป็นที่สว่างมากๆนะครับ ผมจะเปิดเนี่ย รับรองว่าแสบตาแน่นอนนะ เพื่อนๆเตรียมใจไว้นะครับว่าต้องแสบตานะครับ <laughs> เปิดแล้วนะครับ โอ้โห สว่างมาก ดูหน้าจออาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผม ตากล้องผมจะตายนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองส่องไปหลังบ้านนะครับ ซึ่งหลังบ้านในตอนนี้มันมืดอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลย อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมลืมพูดไปคือตัวนี้นะครับ มี Surge Protection คือสินค้าของ Lamptan ทุกตัวเนี่ยมี Surge Protection ก็คือตัวกัน ฟ้าผ่านะครับ คือกรณีที่กระแสไฟฟ้าแรงสูงมาเนี่ย ถ้ายี่ห้อที่ไม่มี Surge Protection เนี่ย มันจะพังมันจะระเบิด แต่ตัวนี้มี Surge Protection นะครับทำให้ป้องกันฟ้าผ่าได้นะครับ เหมาะมากนะครับ ใช้ภายนอกได้เลยนะครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นสว่างสว่างอย่างนี้นะครับ เวลาจับมันไม่ร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูดีกว่านะ เปิดประตูแล้ว ส่องไป จะสังเกตนะว่าข้างนอกบ้านเนี่ย ส่วนหลังบ้านผมเนี่ย ตอนนี้มืดมาก คือมองอะไรไม่เห็นเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดกันดูนะครับ จริงๆ ถ้าจะให้เทียบเนี่ยมันต้องเปิดแบบพวกสนามฟุตบอล แต่ว่าส่วนหลังบ้านมันมีแค่นี้ไง ก็เปิดให้ดูให้ดูก่อนว่ามันแรงแค่ไหนนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เปิดปุ๊บ เป็นไงครับ เห็นทุกอย่าง สว่างแบบสุดๆ แล้วนี่ครับ จับได้เลยนะครับ ไม่ร้อนด้วยนะครับ คือกินเขากินไฟน้อยมากนะครับ โหก็แสบตาเลย <laughs> เหมาะมากนะครับ ตอนนี้เนี่ย อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นนะครับ เป็นของ Lamptan เป็นแบรนด์ของคนไทยเราเองนะครับ รุ่น Force รุ่น Force ตัวนี้เขาเรียกว่าเขามีชื่อว่ารุ่น Force สองร้อย วัตต์นะครับ สว่างเท่ากับ สามร้อย วัตต์ ความสว่างสูงถึง สองหมื่นสองพัน ลูเมนนะครับ แสงสีขาว อายุการงาน สิบ ปี ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ